คือคนมักจะถามกันว่าทำไม interface มันถึงราคาต่างกัน interface บางตัวฟังก์ชันเหมือนกันเลยทำไมมันราคา range ตั้งแต่ประมาณแบบ 1,900 2,000เนี่ยยันไปถึงหลักเกือบหมื่นเนี่ยหรือบางทีไปทุกตัวที่แพง 4-5 หมื่นเนี่ยบางทีฟังก์ชันใกล้เคียงกันมากเลยคืออะไร 2 in 2 out ไมค์เสียบได้ 2 รูรู output เนี่ยได้2 out โอเค บางตัวอาจจะแบบเป็น4 out ก็คือแบบโอเคออกลำโพงได้1คู่อีกคู่นึงจะไปออกอะไรก็ว่าไป หรืออีก1คู่จะเป็น out เพื่อไปลงยิงกลับอะไรก็ว่าไปนะฮะทำไมมันราคาต่างกัน หรือถ้าเป็นตัวย่อมเยาวบางตัวใช่ไหมปัจจุบันนี้ก็จะมีเยอะหรือที่เขาทำเป็นแบบ input เดียวไมค์เดียว สมมติอย่าง focusrite เป็น Solo Audient id4 เนี่ยทำไมราคามันต้องต่างกัน อีกปัญหาหนึ่งที่มักจะถามกันคือว่าแล้วถ้าเกิดผมซื้อตัวถูกๆมันจะทำงานได้แค่ไหน อันดับแรกคุณต้องเข้าใจเลยนะว่าในชีวิตจริงอ่ะมันไม่มีอะไรที่มันแพงโดยไร้เหตุผลหรอก เดาได้แน่นอนว่าไอ้สิ่งที่มันแพงกว่าทั้งนั้นที่ฟังก์ชันมันเหมือนกันเนี่ยมันดีกว่า จุดสำคัญมันอยู่ที่คำว่า converter และ pre mic pre mic คืออะไร การที่เราจะเอาไมค์ไปเสียบพอเสียบปุ๊บเนี่ยเราจะต้องมีการเร่ง gain ไมค์ใช่ไหมเพราะนั้น stage ที่ 1 ที่ interface เขามีให้เราก็คือวงจรขยายไอเสียงไมค์เนี่ยขึ้นมานั่นแหละ อันดับหนึ่งเลยนะ แล้วอันดับ 2 การที่ไอเสียงไมค์นั้นอ่ะมันจะวิ่งกลายเป็นดิจิตอลมันต้องผ่านอะไรฮะ converter เพราะฉะนั้นไอความแพงความถูกเนี่ยหลักๆเลยมันอยู่ตรงนี้แหละ และ stage ที่ 3 ก็คือ converter เช่นกันที่เอาเสียงของเราเนี่ยออกมาไม่ว่าจะเป็นหูฟังหรือลำโพงเนี่ยมันก็เป็นการแปลงสัญญาณใช่ไหมตรงนั้นอ่ะต้องแปลงมาเป็นสัญญาณอนาล็อกเพื่อเข้าหูฟังหรือเพื่อเข้าลำโพง เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าถึงแม้ว่าฟังก์ชันมันจะเท่ากันเลยเนี่ยคุณภาพของ converter หรือเครื่อง pre ไมค์เนี่ยมันมีผลหมดเลย pre ไมค์ผมพูดเสมอมันคือแว่นขยาย เพราะสัญญาณเสียงที่เราร้องเข้ามามันแค่นี้เอง แต่มันเป็นสิ่งที่มันขยายให้เป็นอย่างนี้ แล้วเอาอันเนี้ย convert แล้วไปทำงานต่อ สมมติไมโครโฟนตัวเดียวกันเลยนะ เสียบ interface คนละตัวเนี่ยทำไมอ่านได้คนละเสียงอะ pre ไมค์ต่างกัน อะไรที่เป็นแว่นขยายที่ดี มันก็จะคมชัด อันดับ2 convert ให้เป็นดิจิตอลนั่นก็เป็นคุณภาพของดิจิตอลด้วย เรายังไม่พูดถึงเรื่อง driver ด้วย อันนี้ driver เป็นเรื่องของแต่ละ interface ซึ่งเดี๋ยวจะลึกซึ้งซึ่งผมเคยเล่าไว้อีกคลิปหนึ่งแล้วว่า interface ที่มี driver ดี มันจะทำให้เสียงดีด้วย อันนี้ลึกซึ้งแล้ว แต่เอาเป็นว่าแค่นี้ก่อน แล้วก็ขาออกเข้ามาสู่โลกภายนอกมาใส่หูเรามาสู่ลำโพงเรา เพราะฉะนั้นความแตกต่างมันแตกต่างกันตรงนี้ มันเหมือนกับกล้องอ่ะ กล้องบางตัวโฆษณา 30 ล้านพิกเซล เฮ้ยทำไมมันสู้อีกรุ่นหนึ่งที่ 30 ล้านพิกเซลไม่ได้ หรือบางทีอาจจะสู้กล้อง 20 ล้านพิกเซลบางตัวไม่ได้ก็ได้ เพราะ convert เหมือนกัน สิ่งที่คุณถ่ายรูปผ่านเลนส์ปุ๊บ pre ไมค์ก็คือเลนส์น่ะ เสียงวิ่งผ่านเลนส์ปุ๊บ convert ไอเสียงนั้นน่ะลงไปเก็บบนเซ็นเซอร์ของกล้อง เซ็นเซอร์ของกล้องก็คือตัว converter นั่นเอง งี้ interface ราคา 2,000 มันจะทำงานได้ไหม อันดับแรกคุณยอมรับก่อนว่า พอซอสมันเข้ามาปุ๊บ พอ converter กับ preamp คุณอาจจะสู้รุ่นแพงไม่ได้ มันก็เหมือนกับบางทีเลนส์สเปคเดียวกันนะ สมมุตินะ 50 1.8 ของ Canon อ่ะ 2,000 พอไป 50 1.8 อีกยี่ห้อหนึ่งสเปคเดียวกันเป๊ะเลย แต่อะไรฮะ แก้วดีกว่า เพราะนั้นพอคุณเอาเลนส์ถ่ายรูปพัวปุ๊บทำไมอันนี้นางแบบเด้งกว่าโดยที่ยังไม่ได้เข้า Photoshop พอคุณเอาไมค์ตัวเดียวกันเข้า interface คนละตัวทำไมอันนี้มันอัดแล้วเสียงดีกว่าโดยยังไม่ได้เริ่ม mix เลย เพราะฉะนั้นพอคุณมี converter ที่ดีมี pre ไมค์ที่ดีเนี่ยเสียงจากไมค์มันก็จะถูก convert มาที่ดีขึ้น แต่ย้อนกลับมาแล้วถ้าผมสตังค์น้อย มีเงินแค่ซื้อ interface ระดับ 2-3 พัน มันจะทำงานได้ไหม ผมบอกได้เลย ถ้าคุณซื้อ interface ราคา 2-3 พัน แล้วคุณยังทำงานไม่ได้ อันนี้อยู่ที่คุณนะ มีความเป็นไปได้ที่คุณจะทำให้เสียงร้อง ซึ่งอัดแบบเรียบร้อยเนี่ยเพื่อลง YouTube ไม่ต่างกับที่คุณบอกว่ากล้องดิจิตอลไม่ต้องตัวแพงสุดนะฟูจิหรืออะไรก็แล้วแต่หลักหมื่นต้นๆก็มีนะ เอาใส่เลนส์เข้าไปไอตัวที่ผมบอกว่าพันกว่าบาทอะแน่นอนมันต้องสู้กับตัวที่แบบแสนหนึ่งแล้วใส่เลนส์แพงไม่ได้หรอก แต่ช่างภาพมากมายในปัจจุบันถ่ายงานตัวเอง ถ่ายงานให้คนอื่น ใช้ setup แบบนี้ลง Facebook ปุ๊บคนบอกว่าถ่ายรูปสวย เพียงแต่ตอนที่คุณได้ไฟล์มาปุ๊บคุณอาจจะต้องบิดสีนู่นนี่มากกว่าตอนที่คุณเอากล้องแพงมาถ่าย แต่บิดแล้วสุดท้ายนางแบบอาจจะผิวไม่พองเท่ากับเอากล้องแพงเลนส์แพงมาถ่ายก็จริง จุดสำคัญที่สุดที่ดีไม่ดีอยู่ที่อะไรป่ะ หูฟังหรือลำโพง เพราะถ้าเกิดคุณฟังถูกต้อง คุณจะพยายามบิดได้ใกล้เคียงแน่นอน สุดท้ายคุณอาจจะบิดเสียงร้องไม่ได้ใส่กิ้ง คุณใช้ interface 2,000 ใส่กิ้งเท่า 8,000 ได้ไหม เพราะ converter ตอนที่มันเอาเข้าไปอ่ะมันเก็บความใสได้แค่ไหน แต่ผมบอกไล่เลย มันย่อมอยู่ใน range ที่ทำงานลง YouTube อย่างที่ทุกวันนี้เราอยากจะลงกันอยู่ได้แน่นอน